ไปทำพัดเด็กเพื่นพาไปไปยดีทุกคนไปยามตอนเที่ยงแล้วนี่ตอนเที่ยงมันชิลแรงแล้ว <c oughs> ดิตอนแรกตอนเที่ยงเมื่อตะเวนก็ชิตกุ๋นพาเพื่นไปหาเฮ็ดนี่ทุกคนได้เดือดงี่คนมาแต่เฉลยนี่เ <c oughs> ดือ <c oughs> ดใจเพคนมาไกลนะพยายาม นี่เลาะต่อเลยเป็ดปลาไอเห็ดกับโบเดียห์เห็ดโบเห็ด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 กับโบเห็ดนี่ไปเลาะซื้อหนึ่งจูต่อโบเห็ดสิไปทางไหนมั้ย ลางนาก,กหนหอกล,ลกองทางนา,ขงนาเขานี่แหละเือก็ได้นกได้นุเห็นบอกเพินบอกติตามเพินเเ่นด้เพินก็ีบมาเป็นดอกแต่ให้ติดตามเพินเน่อ๋อผมมีทางเลยลองทางใด้ <laughs> ตนเอาล้ะจะเิ็นทางเลยพน์ไตนนี้ <laughs> นตนนีฮ <laughs> อด hot. ใหหนากัน <laughs> ใต,ต,ต้ทาง,งไปเห็นย่งลงบนไดมาเลยลงมาไหรอตรงหนเขาอเอาแล้วอ่ะไปเรอยเลยวกระเดินๆเรไปเลย ไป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 หาฮะเพิ่งก่อนมุ่งเสือก,ไก็ได้ <c oughs> ดมุ่งเสือก็ได้แล้วจะเบิ่งมาเขานี่คุณผู้ชมเอ้ยจะเป็นอะไรมาเขานี่ก็เขาก็งามเติมเห็นบปล่หน้าบ่มีน้ำ <c oughs> หน้าคิวมีน้ำมาเวลาเอาไปน้ำให้ให้นี่บ่มีน้ำเออย่างค่อยค่อยเข้าเลยจะเบิ่งนี่ทุกคนเลย แ่หลอกเขาเขาถ้าเป็นอย่งควายก่เฮ้ยายเขาอไบนวกันยัง่อลปีนี้ไปดูกันยัง่อล้วบงแบนีดำหน้ากันยังบูมเง็กำไปหาทักได้ พาเพิ่นเลาะเลาะป้าอันนี้บอกทุกคนเพิ่นซอจยากเลาะนี่ไปหาเห็ดบ่มีเห็ดพาไปใส่ไหม่มีไงไปให้ไปเสียวจะลา มาจอบเิงงูก่อนง <c oughs> ูเขาเรือเป็นงูเหรอจอบไปบบมมเลาะป้ามาแม่ไปหาเห็ดมาแม่เิดป่าก็เลาะไปหาเห็ดแน่ ให้แน่หลอกปลานี่ลงมาเขาบ่มีาองสะไม่น่ยีนองสะบ่มีเขาไตดเขาไตัครับ่มีตัวที่เตียงะไอ้เตียงเตียงเตียงอ่างนเตียงนองเออมันลอย พ่นทั้งพ่นเทียงเขาพ่นวัดเทียงตเลยไปหายเมื่อยนี่ไม่มีเห็ดยังมักมิน่าเขาไม่จะเดินเอาบ่มีอะไรเราเสีออกทั้งใด้ไนี่มีแต่ขวัวมีตัว รอดหรือเต้นเอ่าอะไรกูซีรอดขึ้นหนังบัได้นบนไดเรามันรูดเรื่อยๆกระโดดกโดดบัไดเลยฟัวรหงหักกลัวเขานะ ไปทางใดอีกเมื่อมาเดินเมื่อเฮ้ยไปเป็นไปหาเห็ดไปเลาะจะเบิ่งเห็ดเพิ่นเห็ดพันได้นี่เซานี้เลยเห็ดขาเห็ดขาเซาไข่เห็ดขาไปหาเห็ดไปลิก <ไ>ยังเมื่อต่อ,อยคลกไกลสิเมือ,มอเดินทางต่อ,อ,ตอหน้าเขา <c oughs> ขหน้าเขาเองมีน้องสะจิบันเขาตันไป็กวยุ่เนาอคนนี้นะนตัน นครับคุณนผะู้ชมเนาะมันนะนี้นะยินดีตอนแรงแลนะ้วเนี่ยคัมเนาะโอ้ไกล่ลิ้งทางนะ เืินคำหมูผักไปไปละหมูเนี่ยมันไปหาเห็ดหนิยางลิ้นซื้อเห็ดแก้วได เมย์เมย์ทุกคนเลยยางมือนี่เว้นได้เห็ด